สวัสดีครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานพี่น้องเด้อนะครับผม มื้อนี้ก็มาสวัสดีกัน สวยๆนะครับแต่คือจังบ่สวยล่ะครับผมคือจังตีห้าหกโมงเช้านะครับพอดีนะครับ พายุเข้านะครับฝนตกฝนรินนะครับผมตั้งแต่เช้าเลยนะครับ กะเลยนะครับถ่ายบรรยากาศบ้านสวนให้พี่น้องเบิ่งอยู่ระเบียงเทิงบ้านผมนะครับเทิงเถียงนาน้อยผมนี่นะครับพี่น้อง นะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับฝนรินนะครับเด้อชมธรรมชาตินะครับ ต้นไม้ต้นไหลที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมา อย่างต่อเนื่องแล้วก็นะครับ โตเร็วพร้อมนะครับผมพวกต้นพะยุงยางนุงยางนาพี่น้องเด้อสังเกตใบได้นะครับเห็นบ่ผมพะยุงข้างหน้าผมมัน ปลูกแซมกันจน จนแกมกันจนนั่นนะครับเป็น อยู่ติดกันเลยนะครับปลูกแทนกันแต่มันบ่ตายครับพี่น้อง แล้วก็นี่ครับต้นยางนาเฮาต้นพะยุง กล้วย บักพร้าวนะครับผสมผสานกับต้นไม้ยืนต้นเฮา นี่พี่น้องฝนลิ้นนะครับตอนนี้ฝนลิ้นฟังเสียงนะครับ ต้นยางนาต้นนี้เห็นบ่พี่น้อง ปลูกแป๊บเดียวใหญ่กว่าหมู่เลยครับนี่ มันเป็นน้ำดินนะครับพี่น้องบางหม่องก็ใหญ่ช้าบางหม่องก็ใหญ่เร็ว นะครับ อีกอีกบ่โดนนะครับจะได้กินเห็ดละโงกนะครับผม เพราะว่าปีนี้ก็ได้ยายแค่สองร้อยลิตรซึ่งบ่ทันได้ทั่วสวนนะครับ ทั่วสวนน่ะมันต้องเป็นพันลิตรนะครับผม ถ้ายายเห็ดไอ้เชียเห็ดละโงกต้องเป็นพันพันลิตรนะครับเพราะว่า ยายได้แค่โซนเดียวนะครับน้ำมูนี่บ่ทันยายนะครับเด้อพวกเห็ดละโงกนะครับ พุ่นในป่านั่นก็ทันได้ยายนะครับแล้วก็ด้านข้าง ทั้งพุ่นอีกแล้วก็ด้านพูนนะครับฝั่งถนนคิ้วทั้ง ไอ้ฝั่งข้ามไปทั้งไฮ่นาอีกทั้งคลองใส่ไก่ก็บ่ทันได้ยายเห็ดละโงกนะครับ เป็นพันลิตรนะครับ ก็ลงปีละน้อยเอาหรือว่าถ้าในสวนมันใหญ่ มันออกเฮาก็จังเอามาทำเชื้อต่อยอดก็ได้นะครับ น่าจะได้กินอีกบ่โดนนะครับผมสำหรับเห็ด ช่วงนี้ สวนก็สิรกแหน่จักหน่อยพี่น้องเด้อเพราะว่าหน้าฝนนะครับ หญ้ายูเฮาก็ใหญ่เร็วเฮาก็ตัดบ่ไหวดอกพี่น้องเด้อก็ต้องปล่อยมันรกไปก่อนให้มันผสมผสานไปกับ ต้นไม้ต้นไหลที่เฮาปลูกไว้เพราะว่าต้นไม้ต้นไหลที่เฮาปลูกไว้นะครับมันโตวันโตคืนนะครับผมตัวนี้ ส่วนในบ่อนะครับก็น้ำก็เติมลงเรื่อยนะครับ ผม ผมบ่ได้เอาน้ำบาดาลเข้าจักหยดเลยนะครับ ปีนี้นะครับ บ่อนี้มันบ่แห้งเลยครับผมบ่เอาน้ำบาดาลนะครับลงเพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมันก็ไหลลงนี่นะครับนี่เสร็จแล้วผมก็ปล่อยปลานิลปลาตะเพียนปลาดุกนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยนะครับผมทางพุ่นก็สิเป็นปลาบักทั่วกำลังงามมื้อวานก็ฉีดฮอร์โมนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็หันมาหลังบ้านพี่น้องเด้ออันนี้ก็ ปลูกเล่นๆพี่น้องลกต้นมาปลูกสองต้นข้างกัน ตั้งแต่หลายปีพี่น้องเด้อต้นมะลุมนะครับ มันสิมีต้นแม่ของเขานะครับอยู่พุ่นละอยู่อยู่ป่าหนึ่งไร่ของผมนะครับ อยู่สวนป่านะครับหนึ่งไร่ มันจะเป็นเถียงนาเก่าสมัยแต่ก่อนสมัยผู้เฒ่า เพิ่นมาเฮ็ดเถียงนาอยู่ในอยู่กระท่อมนาหลังพุ่นนะครับมันเป็น ไอ้ต้น มะลุมเก่าโบราณหมากใหญ่นะครับพี่น้องที่นี่มันหล่น ผมก็ถอนเอามาปลูกข้างสระพอดีผมเฮ็ดสวนเกษตรนะครับผมถอนเอามาปลูกปุ๊บ นี่ครับก็ได้ต้น นะครับพันธุ์ต่อไปนะครับ ต้นนั้นก็ยังๆอยู่นะครับต้นแม่นะครับตั้งแต่ผู้เฒ่าเพิ่น เฮ็ดเถียงนาอยู่ข้างหลังนะครับนะครับลูกก็มาสานต่อเฮ็ดสวนเกษตรต่อเลย นะอันนี้เป็นบรรยากาศข้างหลังสวนเฮานะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้ก็สิต่อเติมเพิ่มอีกนะครับเฮ็ดเป็นครัวอีกนะครับเด้อ ให้หน้าฝนเบิดผมก็สิต่อเติมให้เป็นครัวลาดปูนเบิดนะครับผม ลาดปูนเบิดเลยนี่ตรงนี้ก็สิถมดิน มันเป็นน้ำเซาะก็สิถมดินนะครับฝังท่อให้มันน้ำไหลลงไปพูนนะครับมันเป็นชายคานะครับเขาก็ดิเอาดินมาถม ลาดปูนกั้นกำแพงไปฮอดพูนแล้วก็ให้มันน้ำตกไปพุ่นแล้วก็สิเฮ็ดเป็นครัวข้างหลังเติมทีละน้อยนะครับผม บ่แน่อาจสิเพิ่มห้องน้ำอีกก็ได้นะครับห้องน้ำมันน้อยนะครับ นะครับเติมเอาทีละน้อยนะครับสิ่งปลูกสร้างส่วนมากบ่บ่ทันได้ลงหลายดอกพี่น้องเฮ็ดแต่ เฮ็ดแต่หม้องเจ้าของอยู่อาศัยนะครับนอกนั้นมีแต่ปลูกต้นไม้ต้นไร่ปลูกผักปลูกมีขายเพิ่นน่ะบักเขือผมถูกฝนงามแฮง เทิงบักเขือเคียก็หญ้ารกตึงๆเลยครับ เนี่ยบรรยากาศบ้านสวนเฮานะครับ เป็นไดพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลีนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่างพี่น้องเด้อนะครับ บ่ทันให้อาหารปลามื้อนี้ฝนตกบ่ต้องให้มันดอกพี่น้อง แดดบ่ออกมันบ่ค่อยกินดอกท้องมันอืดนะครับพวกปลา ต้องให้แดดออกให้มันเผาผลาญพลังงาน ในร่างกายของมันนะครับมันสิท้องอืดถ้ามันแดดบ่ออกนะครับ อันนี้ก็มุมข้างบนนะครับพี่น้องเด้อ นี่เป็นโต๊ะกินกาแฟนะโต๊ะ นะครับรับแขก อันนี้ก็เป็นบักมี่ เพิ่นว่าเป็นบักมี่ใหญ่ว่าซั่น บัดซื้อมาปลูกเป็นบักมี่ขี้เหล้า บ่เข้าท่าเลย ฮู้ว่าเจ้าของขี้เหล้าเจ้าของขวนขี้เหล้ายังมาพ้อ บัก บักมี่บักขนุนขี้เหล้าอยู่พี่น้องเด้อ นะครับเจ้าของสวนขี้เหล้ามันก็เลยได้บักมี่ขี้เหล้านะครับ ครับลงมาข้างล่างนะพี่น้องเด้อนะครับผม อันนี้ก็เป็นซุ้มนะครับหม้องนั่งจิบกาแฟ นะครับรับแขกผู้ใดอยากนั่งก็นั่งได้นะครับผมอยู่ข้างริมน้ำพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีต้นขนุนขี้เหล้านะครับผม เป็นร่มเป็นเงาให้เฮานะครับจัดสวน จัดบ้านให้น่าอยู่นะครับหม้องนี้ก็สามารถเอาเปลมานอนได้พี่น้องเด้อ เอาเปลมานอนได้นะครับตัวนี้ นี่ก็สิเป็นโซนนะครับ ไม้มงคลนะครับผมแล้วก็มีพวก ไอ้นี่แหละครับผม พวกกล้วยมงกล้วยไม้นะครับผม ตัวนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นโต๊ะรับแขก นะครับ กำลังเริ่มตัด แต่งต้นไม้นะครับถ้าผู้ใดอยากได้ฟืนนะครับเด้อมาเอาเด้อครับเด้อฟืนอยู่ในนี่สามหลุยแตนก็เอาไปเบิดนะครับ ผู้ใดอยากได้ฟืนนะครับนี่ครับ เป็นไม้ไม้ตัวนี้ผมว่าจะเอาไปลงอยู่หน้าสวนนะครับอีกฝั่งหนึ่งน่าจะลงจัก <coughs> สองต้นนะครับจะเอาไปปลูกพูนเลยครับสงสัยจะได้ทุบกระถางเลยเบิ่งทรงแล้ว แล้วก็ต้นไม้ บ่เนี่ยบ่ได้ทุบดอกพี่น้องค่อยๆแกะออก นะครับด่างอินเดียบ่พี่น้องนะครับไม้ประดับที่เขาเจ้าปลูกน้ำปั๊มน้ำมันนะครับ เนี่ย ปั๊มน้ำมันปตทเห็นดูนะครับต้นใหญ่ครับผมพี่น้องสังเกตได้นะครับ มันจะเป็นใบลักษณะแบบนี้อันนี้สามารถเอาไปช้ำได้เลยนะครับห้อยผมช้ำแล้วก็มีนะครับเด้อนี่นี่ช้ำแล้วนะครับ นี่ครับผม งามนะครับ ในปั๊มปตทต้นใหญ่งามเป็นโฮมผมจะปลูกทางเข้าสวนนะครับจักสองต้น พูนฟังพุ่นนะครับ ครับมื้อนี้มีหยังมาเสนอนะครับนี่ นี่ครับเด้ออันนี้คือ หน่อไม้ในสวนเฮาที่เฮาถนอมไว้ถ้าขายในช่วง หน้าแล้งที่ว่าหน่อไม้บ่ออกนะครับเด้อตัวนี้นะครับ มีสองหน่อสามหน่อนะครับตัวนี้ อันนี้คือการถนอมอาหารนะครับเขาเอิ้นว่าหน่อไม้ซิ่งอันนี้เป็นหน่อไม้กิมซุงนะครับผมนี่เฮ็ดไว้หลายถุงนะครับประมาณจัก ห้าสิบกว่าถุงแล้วนะครับผมแล้วก็ กำลังนี่ครับตลาดตัดตัดออกไปเรื่อยนะครับเด้ออันนี้คือเฮ็ดไว้ขายช่วงหน้าแล้งนะครับให้พี่น้องเฮา ตัวนี้นะครับผม เนี่ย พี่น้องหน้าแล้งเฮาบ่มีหน่อไม้เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้เด้อครับเด้อตัวนี้เป็นหน่อไม้ซิ่งนะครับ แล้วก็ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองบ่ทันได้แพ็คเป็นแพ็คอยู่นะครับ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองขาวจุนพูนนะครับเฮ็ดใส่กระโปรงไว้ถ้าขายหน้าแล้งพี่น้องเด้อหน้านี้เขาบ่อึด หน่อไม้พี่น้องเด้อเขาบ่อึดหน่อไม้นะครับเฮาก็ จะอย่าฟ้าวไปขายเฮาเฮ็ดแบบนี้ไว้นะครับหน่อไม้ซิ่ง นี่ครับผมหลายนะครับพี่น้องเด้อหนักนะครับนี่หนักแล้วนะครับนี่ ก็คือถ้าผู้ใดอยากได้นะครับหน้าแล้งบ่มีหน่อไม้กินหรือพี่น้องอยากเอาไปเมืองนอกเมืองนานะครับ เอฟ ซี อูไพฑูรย์นะไอ้ไอ้สวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับสามารถสั่งเอาไปกินเมืองนอกเมืองนาได้นะครับพับใส่กระเป๋าเดินทางนะครับไปเกาหลีญี่ปุ่นนะครับอเมริกาเยอรมันหรือเยอรมันนะครับ เอฟ ซี ที่มาพักมาชมนะครับ มาพักผ่อนผ่อนใจอยู่บ้านหรือว่าพี่น้องอยู่ในเมืองในกรุงเทพนะครับถ้าบ่มีหน่อไม้กินในช่วง หน่อไม้ไอ้ ไอ้เบิดแล้วนะครับมันแพงจังซี่พี่น้องก็สั่งจากสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานไปได้เลยนะครับพอดีผมก็สิเฮ็ดอีกนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็สิสับ สับได้เทื่อละรถใสเลยนะครับสับแล้วผมสิเฮ็ดจังซี่นะครับนี่ แล้วก็ส่งถ้าพี่น้องเฮาอยู่จังหวัดใดอำเภอใดจังหวัดใดก็ โทรสอบถามหรือว่าสั่งเข้ามาได้ในนี่ครับ เบอร์โทรเฮานะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็สิมีหน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้ดองบ่ทันได้แพ็คใส่ถุงอยู่เพราะตอนนี้มันเป็นอยู่ในกระโปรงนะครับนี่ครับลักษณะนะครับนี่พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันสิรสชาติคือเก่านะครับเด้อเพิ่นนึ่งนะครับเพิ่นเผาแล้วเพิ่นไปนึ่งซื่อๆนะครับรสชาติเอาไปแกงก็ได้คือเก่า หรือพี่น้องอยากเอาไปหมก หมกใส่หมูสามชั้นนะครับ เนี่ยเอาไปอูเอาไปหยังได้เบิดนะครับมันสิเป็นหน่อไม้เผานะครับเด้อ นี่แล้วก็ตัวนี้บ่ทันได้แพ็คใส่ถุงเดี๋ยวซื้อแนวซีนมาขาวจนพูนเลยครับเป็นหน่อไม้จากสวนเฮาเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ เนี่ยพี่น้องหลายนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องเป็นหน่อไม้ส้มนะครับบ้านๆอีหลีพี่น้องเด้อนี่ ของบ้านๆเฮาที่ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดนะครับ มันบ่แม่นของโรงงานที่ออกจากโรงงานนะครับอันนี้เฮาสิบ่ได้ใส่สารหยังทั้งสิ้นนะครับเป็นของผู้เฒ่าผู้โถบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดนะครับ มันสิแซ่บกว่าของโรงงานหรือของที่ว่าเขาเจ้าใส่สารกันบูดกันหยังพี่น้องเด้อ อันนี้ผมทันได้เอาออกขายนะครับผมสิปิดไว้อย่างดี เสร็จแล้วนะครับ <coughs> หน้าเบิดพุ่นละ เบิดหน่อไม้หน้าแล้งผมจังสิเอาออกมากอกขายนะครับ นี่ กอกขายเฮ็ดเป็น แพ็คๆอันนี้คือกันนะครับเนี่ยคือบ่ทันออกขายแต่พี่น้องอยากได้ก็ส่งส่งได้คือเก่านะครับตัวนี้ <coughs> ตัวนี้นะครับผมห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับต่อถุงนะครับผม บ่แพงเป็นโลนะครับนี่ เป็นโลพอเฮาสิเผาพร้อมนะครับเผาแล้วก็นึ่งต่อนะครับ นี่ เพราะว่าถ้าหน้าแล้ง ที่ผมเคยแล่นรถผ่านแต่หน่อสดน่ะโลละห้าสิบหกสิบบาทอยู่วังน้ำเขียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ล่ะถ้าผู้ใดอยากได้นะครับเด้อ ส่งขายให้พี่น้องเฮาได้เบิดหน่อไม้คืออันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นชุดนะครับเฮ็ดเป็นแพ็คบ่แม่นว่าสิขายเป็นกระโปรงซี่นะครับเดี๋ยวจะออกมานะครับถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ นี่สินค้าจากสวนเฮานะครับผมก็ ส่วนมากก็นี่ละกำลังสิแปรรูปปีนี้นะครับ แปรรูป แล้วเดี๋ยว ฝนฝนซาเนี่ยผมก็สิสับไปให้แม่นะครับ เราเฮ็ดอีกนะครับผม นี่คือเป็นบางส่วนนะครับ ที่เฮาเฮ็ดนะครับ แปรรูปหน่อไม้ในสวนเฮานะครับเฮ็ดแบบนี้ ส่งได้ทั่วประเทศไม่มีเสียนะครับอยู่ได้เป็นปี ของไม่มีสารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับเฮ็ดจาก ผู้เฒ่านำบ้านนำช่องเฮาเลยเป็นของพื้นบ้านขนาดแท้หน่อไม้ส้มอยากไปซุป ไปแกงใส่ปลาค่อน้อย ไปแกงใส่ไก่แกงกะทงกะทินะครับได้เบิดเลยพี่น้องเด้อ รับรองแซ่บการันตีเลยครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับการถนอมอาหารของสวนเฮา แล้วก็สิตัดเฮ็ดตลอดนะครับผม เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจนเบิดหน้าฝนเฮาจึงจะเอาออกมาขายหน้าแล้งนะครับ พี่น้องเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่บรรยากาศดีครับผม บ่บ่บ่ได้ย่างออกไปข้างนอกพี่น้องเด้อฝนมันตกนะครับ <coughs> บักละมุดนะครับบ่อึดแต่แนวกินเฮาพุ่น ม่วงก็ออก โอ้หลายอย่างพี่น้องเด้อมีฮอดบักข้อบักข้อก็ออกบักละมุด หลายอย่างหลายแนวครับเฮ็ดไปโลดพี่น้องเกษตรเฮา บ่ต้องห่วงนะครับนี่ น้ำนะครับมีตลอดนะครับสำหรับสวนเฮา ผลหมากรากไม้มีเบิดนะครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม กะพาพี่น้องเฮาเบิ่ง บรรยากาศฝนตกนะครับ ยาม นี่ละยามเช้าๆสวยๆเพราะว่ามันคือจั่งมันเช้าล่ะแต่มันสวยนะครับพอแดดมันบ่ออกนะครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณสามโมงกว่าแดดบ่ออกรับรองว่ามื้อนี้แดดบ่ออกแท้ล่ะครับผมพี่น้องเฮาถอนมันถอนหยังก็คือสิลำบากแหน่อยู่ดอกครับมื้อนี้ ถอนมันยายฉี่ไก่นะครับ มื้อนี้เพราะว่าบ้านผมเฮ็ดมันกัน นะครับ เบิดบ้านแล้วก็มันสำปะหลังราคาดีพร้อมปีนี้เกือบสี่บาทนะครับเด้อ ผมก็เฮ็ดคือกันนะครับสามสิบกว่าไร่ บ่แม่นเฮ็ดแต่พอเกษตรนะพี่น้องบ่ได้แม่นเฮ็ดแต่เลี้ยงปลาเด้เฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดภูคือพี่คือน้องเฮาทั่วประเทศไทยนั่นล่ะครับผมเฮาต้องเฮ็ดเกษตร ถ้าผู้ใดมีที่เฮาก็เฮ็ด เชิงเดียวไปนำ แล้วก็แบ่งเชิงเดียวมาเฮ็ดผสมผสานคือผมนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปคือกันนะครับ เพราะระหว่างที่เฮาเฮ็ดไร่เฮาก็ขายผลผลิตรายวันรายเดือนรายปีจังซี่นะครับรายปีก็คือเป็นเป็นไร่นะครับ รายวันก็เป็นพืชผักอายุสั้นนะครับผมรายเดือนก็เป็นพวกผลไม้ตามฤดูกาลจังซี่นะครับพี่น้องเด้อ นำเฮ็ดไปนะครับพวกปลาพวกหยังจังซี่ล่ะครับ นะครับ ก็เฮ็ดไปพี่น้องเด้อสำหรับเกษตรเฮา เฮ็ดไปโลดนะครับแนวมันกินได้นะครับ เฮ็ดไปเฮ็ดเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็ดีกว่าบ่เฮ็ดนะครับ ปลูกคอลอแคลได้มื้อละต้นสองต้นตัวนี้ผมบ่ได้ปลูกต้นไม้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่าของผมมันเต็มหมดแล้วตะกี้ถ้าฝนตกจอกแกกบ่ได้นะครับ ฝนเซาปุ๊บนะครับไพฑูรย์สิหิวต้นไม้ละหม่องใดมันว่างผมจ้องเลยนะครับ แต่ว่าก็สิปลูกนี่มันมันสิว่างอยู่นั่นเดี๋ยวผมจะเอาไม้ประดับ ไม้มงคลไปปลูกทดแทนมันเลยนะครับพวกนี้อย่างเช่นกับพวกนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยวหมู่นี้ละนำมันเลยหม่องไผ่มันบ่ขึ้นนั่น เดี๋ยวพวกต้นหมู่นี้ละเป็นนำมันโลดนะครับ ไม้ด่างอินเดียหรือด่างหยังล่ะนี่ด่างอินเดียบ่นี่ละ หม่องใดมันว่างเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันไปปลูกนี่เพราะมันต้นใหญ่แล้ว เนี่ยผมสิช้ำขึ้นมาใหม่นี่เอาหมูกิ่งนี่ช้ำขึ้นมาใหม่ มันเป็นแตกกิ่งหลายแล้ว นะครับแล้วสิช้ำขึ้นมาใหม่ มันเป็นด่างอินเดียเลยพี่น้องเด้อนี่หมู่นี่ด่างนะครับนี่ นี่หมู่นี่ด่างนะครับงาม หมู่นี่บ่ด่าง เนี่ยหมู่นั่นด่างสามต้นนะครับนี่ <coughs> นี่แหละ แตะกอนน่ะปลูกต้นไม้คือจอกแจกบ่ได้นะครับฝนเช้าผมสิปลูกต้นไม้เลยครับหม่องใดว่างผมสิจำได้เบิดนะครับหม่องใดว่างผมสิเอาไปปลูกเลยนะครับผมสิย่างเลาะสวนตลอดนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันเต็มเบิดแล้วก็สิปลูกทดแทนอยู่แค่บ่ บ่หลายต้นดอกประมาณ พวกต้นไม้พยุงปลูกไม้เท่านั้นแหละครับที่ที่ได้ปลูก นะครับไม้เพิ่มเติมบ่น่าจะเกินห้าสิบต้นนะครับ ฟังที่ว่าผมปลูกไม้มัน มันถือเครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับผมมันบ่ได้ตายดอกพี่น้องมันถือเครื่องตัดหญ้านะครับ โอเคพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับบรรยากาศดีๆนะครับฝนตก ลินๆเป็นตานอนเว้นดีดีพี่น้องเด้อนะครับ หน่อไม้ก็คือที่พุ่งพุ่งออกมาพุบพับพุบพับเต็มนะครับหน่อไม้ เนี่ยตัวนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ